HMS สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัวหน้าจอตรงรุ่นนะครับขนาด 10.25 นิ้วนะครับคันนี้ติดตั้งใน Mercedes-Benz C180 นะครับเป็นรถปี 2013 ของเดิมก็จะเป็นหน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับเป็นแบบจอฝัง เราก็ทำการถอดออกแล้วก็ใส่เป็นแบบจอ Android ที่ เป็น กรอบ ตรงรุ่นเลยนะครับก็อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานเลย ตัวหน้าจอก็จะเป็นจอทัชสกรีนเป็นจอ Android เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น RAM 8 GB นะครับผม ROM 64 นะครับ ก็ตัวนี้ต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ Hotspot ให้กับมันเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการใช้งานเป็นหน้าจอ Home Screen นะครับ ของเดิมรถก็ ขึ้นเป็นตามปกติ จากของเดิมเป็นขนาด 5 นิ้วก็จะถูกขยายออกเพื่อให้มันเต็มจอนะครับ ก็ จะเป็นหน้าจอเดิมของรถก็สามารถใช้ control ใช้ การใช้งานแบบตามเดิมได้ตามปกติเลยนะครับเวลาเราจะใช้งานในส่วนของ Android แล้วก็ปัดหน้าจอขึ้น ก็จะเข้ามาสู่ Home Screen ของ Android เรานะครับ เวลาเราใช้งานแล้วก็แชร์ Hotspot ให้กับตัวหน้าจอก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ซิมการ์ดก็ได้นะครับซิมการ์ดรองรับเป็น 4G นะครับแล้วก็มาลองใช้งานเป็น YouTube ดูบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น YouTube ตัวนี้ผมเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi Hotspot ของโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ช่องเสียงที่เราจะใช้ออกรถก็คือเป็นเสียง ผ่านระบบ AUX นะครับ เป็นปลั๊กวนตรงรุ่นเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการใช้งาน YouTube Netflix อะไรพวกนี้ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของการใช้งาน Google Maps ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็การใช้งานค่อนข้าง smooth เลยนะครับ มาลองดูระบบของเดิมก็สามารถดู หรือว่าฟัง FM ก็ขึ้นตามปกติได้เลยนะครับ ตัวนี้เวลาเราเลือกช่องเสียงให้ออกลำโพงรถแล้วก็ดันปุ่มขึ้นไปนะครับ เข้าไปที่ Audio ตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น AUX นี่ก็คือช่องเสียงที่เราเอาออกลำโพงรถนะครับ โอเค ตัวนี้ติดตั้งพร้อมกล้องถอยด้วยนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหน้าจอก็จะตัดเป็นกล้องถอยเลยนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์ มีเส้นกะระยะเป็นตามพวงมาลัย นะครับ ในส่วนของการใช้งาน Android ก็ค่อนข้าง smooth เลย แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีเป็นหน้ารวมของแอปนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้จาก Google Play Store ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงผ่าน USB นะครับ แล้วก็ สามารถมาเสียบช่อง USB ที่เราเดินสายไว้ตรงนี้ให้นะครับ เสียบทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับ ก็สามารถเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงได้นะครับ รวมถึงเสียบสายเล่น Apple CarPlay ก็ได้นะครับ ในส่วนของ Apple CarPlay เราก็สามารถใช้งานแบบไร้สายได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธ กับตัว หน้าจอตรงนี้นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็น Apple CarPlay ให้เลยนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีทั้งเป็น iOS Apple CarPlay แล้วก็เป็น Android Auto สามารถใช้งานได้ ทั้งคู่เลยนะครับ โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ